อ่ะโอเคครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาแนะนำวิธีการ สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน ROV ครั้งที่หนึ่งนะครับอ่าซึ่งจะเริ่มจัดในเดือนสิงหาคม นะครับอ่าวิธีการสมัครก็นักเรียนก็มาที่เว็บไซต์ครูนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับตรงแท็บสไลด์ตรงนี้นะครับให้นักเรียนทำการเลื่อน นะครับ เลื่อนไปสุดเลยนะครับอ่าก็จะเจอสไลด์นี้นะครับเชิญชวนนักเรียนสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน e-sport นะครับ เอส ที พี ดับเบิลยู ROV ครั้งที่หนึ่งชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรและ อ่าโล่รางวัลนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ คลิกนะครับเพื่อที่จะทำการสมัครได้เลยนะครับหรือติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณครูนะครับก็วิธีการสมัครก็ทำการคลิกเข้าไป นะครับอ่าหลังจากนั้นนักเรียนก็อ่านหมายเหตุรายละเอียดด้านบนนะครับให้เรียบร้อยนะครับเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับนะเพราะ บางทีเวลาอาจจะมีการออกกิตติบัตรให้จะได้ถูกต้องนะครับอ่าส่งใบสมัคร ให้เรียบร้อยก่อนวันแข่งนะครับไม่รับสมัครณวันที่จัดกิจกรรมการแข่งขันนะครับอ่าแล้วนักเรียนต้องเตรียมโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตมาเอง นะครับอ่าห้ามผู้เล่นที่ไม่มีรายชื่อในใบสมัครเข้าแข่งขัน นะครับ รายชื่อเข้าแข่งขันต้องตรงกับ ที่ลงทะเบียนไว้นะครับไม่ฉะนั้นก็จะทำการปรับแพ้ทันที นะครับสามารถเข้าร่วมทีมได้เพียงทีมเดียว นะครับที่ที่สำคัญก็คืออการห้ามใช้คำหยาบคาย นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎซึ่งถ้านักเรียนสมัครมาปุ๊บนักเรียนก็จะได้ระเบียบการแข่งขันพร้อมกับ ตารางประกบคู่ นะครับ ก็ มีชื่อทีม นะครับชื่อทีมก็ ใส่ไปเลยนะครับทีมอะไรก็ได้นะครับที่นักเรียน ตั้งแล้วเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้นะครับ ตัวนี้ก็ติ๊กไปนะครับโรงเรียนสันติพัฒน์นะครับถัดไป ชื่อสกุลผู้สมัครคนที่หนึ่งนะครับก็ให้ใส่คำนำหน้าด้วยนะครับ อ่า หน้าพร้อมกับนามสกุลนะครับเวลาจะ พิมพ์ออกเกียรติบัตรนะจะได้ถูกต้องนะครับชื่อในเกมในเกมที่เราเล่นนะครับนะมันจะมีชื่อ สำหรับที่เล่นเกมใช่ไหมครับเราก็เอาชื่อตัวนั้นแหละครับมากรอกให้มันตรง นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทร ลงไป นะครับ P O E N G M A N M A N G นะครับเบอร์โทรนะครับ อ่าแล้วก็กดถัดไปคนที่หนึ่งสมัครเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คนที่สองนะครับ ทั้งหมดห้าคนนะครับอ่า เมื่อกรอกถึงห้าคนแล้วนะครับ อ่ารายละเอียดขั้นตอนสุดท้าย อ่าสมมติว่าผมจะลองกรอกไปก่อนอ่าคนที่สอง นะครับ อันนี้พิมพ์มั่วๆไปก่อนนะครับแต่ถ้ายังไม่ส่งก็ไม่เป็นไร โอเคคนที่สี่นะครับ ปึ๊บ อ่าคนที่ห้า อ่า พอคนที่ห้าเสร็จแล้วชื่อผู้ควบคุมทีม หมายความว่านักเรียนจะเอาครูที่ปรึกษาก็ได้นะครับหรือ จะเอาในห้าคน ที่สมัครมาให้เลือกคนใดคนหนึ่งเป็นหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็ทำการส่ง นะครับก็ถือว่าเป็นการรับสมัครนะครับแล้วก็รอประกาศว่าจะเริ่มทำการแข่งขันประกาศวันจับฉลากวันไหนแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับอ่าทาง ไลน์หรือเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวครูจะ แจ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับก็ไปสมัครกันมาเยอะนะครับรับจำนวนจำกัดแปดทีมเท่านั้น นะครับคละกันรวมกันได้ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะครับไม่แบ่งแยกชายหญิงนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ